ในช่วงปีใหม่จะได้เห็นภาพรถยนต์ของลูกหลานคนอีสานเนี่ยมุ่งหน้ากลับคืนภูมิลำเนานะครับ นอกจากการกลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลก็คือการกลับไปทำบุญประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญตามความเชื่อเสริมสร้างกำลังใจ แล้วก็ขอพรให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะครับท่ามกลางผลกระทบของโควิด -19 แพร่ระบาดแต่ว่าที่ขอนแก่นคนหนุ่มวัยทำงานเขานำรถเร่รับติดตั้งกันศาสตร์ 500 กว่าคันกลับบ้านไปร่วมพิธีครับติดตามจากรายงานของคุณไพฑูรย์ธุรพันธ์ครับ
ควรได้ห้ามไปอยู่อย่าไปใส่ควร รถแก้ว ว่ามาเยอะควร มาเด้อขวัญเด้อ
บทสวดสู่ขวัญหรือเรียกขวัญที่สื่อถึงความห่วงใยและการปกป้องคุ้มครองเป็นเสียงที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานชาวบ้านโนนบ่อตำบลพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นในพิธีบายศรีสู่ขวัญรถเร่รับติดตั้งกันศาสตร์ผ้าใบและเต็นท์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ หากไม่มีการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 รถยนต์ 500 กว่าคันของลูกหลานที่ยึดอาชีพนี้ที่ต่างเร่ไปรับจ้างหรือเปิดร้านในจังหวัดต่างๆจะกลับมาจอดรอบบริเวณวัดเพื่อประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อและความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเชื่อว่าได้ปกป้องคุ้มครองพวกเขาให้ปลอดภัยและทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ก็ทุกปีสินำรถเข้ามาโฮมกันอยู่ในนี่ ปีนี้ก็ว่าโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งราชการเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้ตุ่มอย่าโฮมกันแต่ว่า มันก็เป็นกรอบของประเพณีหมู่บ้านก็รักษาบ่ว่าจะเป็นอสม.หรือพ่อแม่พี่น้องก็ปิดปากปิดจมูกนำกันทุกคนนี่ก็ป้องกัน
ลูกชายเด้อปีใหม่65ไปค้าไป
ผูกแขนลูกชายและอวยพรให้ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่พรหมเพชรจันทาขุมทำเป็นประจำทุกปีเขามีความสุขทุกครั้งที่เห็นลูกชายกลับบ้านมาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญและนำรถคันใหม่ที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงมาผูกฝ้ายผูกแขนเพื่อความเป็นสิริมงคล แม้พวกเขาจะมีรายได้ลดน้อยลงในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดแต่อาชีพนี้ก็ยังทำให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวและทำให้ลูกชายวัย 20 ต้นๆมีอาชีพการงานที่มั่นคง
ไปหาลูกค้าได้บ่เต็มร้อยครับผม ครับก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ รายได้ก็ลดลง ครับ แต่ก็พอส่งตัวไปได้ ครับผม นี่ละนี่ขอว่าคือว่าการสู่ขวัญรถและก็มาสู่ขวัญโซเฟอร์นี่คือขวัญกำลังใจเฮ็ดทุกปีมาแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่า
บ้านโนนบ่อ ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เป็นที่รู้จักในชื่อหมู่บ้านรถเร่รับติดตั้งกันศาสตร์ผ้าใบและเต็นท์ ชาวบ้านที่นี่ยึดอาชีพนี้มานานกว่า 40 ปี จากรถเพียงแค่ 3-4 คัน กลายเป็นรถ 500 กว่าคัน ที่กระจายไปรับจ้าง และเปิดร้านในหลายจังหวัดทั่วประเทศ สร้างรายได้พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ให้คนในหมู่บ้านอยู่ดีกินดี พวกเขาบอกว่านี่เป็นอาชีพที่สะท้อนความพยายามของคนอีสานในการดิ้นรนทำมาหากิน และไม่ว่าจะต้องเดินทางไกลแค่ไหน แต่ทุกวันปีใหม่พวกเขาจะต้องกลับบ้านไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทย PBS รายงาน